สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 12 มีนาคม 2558 นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future วันนี้เนี่ยก็ยังมองว่า ยังมีลุ้นในทางฟื้นตัวอยู่เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาปิดบวกได้เกือบประมาณ 10 จุดนะคะ ทะลุ 1,000 จุด กลับขึ้นมาอีกครั้งรับในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางกนง.ลงไป 0.25% นะคะ ก็สร้างความประหลาดใจให้กับตลาดนะคะ โดยในส่วนของกนง.เองเนี่ยมองว่าในเรื่องของแรงกระตุ้นจาก ภาคการคลังนะคะ ยังคงต้องรอเวลากว่าจะเห็นผลนะคะ แล้วก็มองเศรษฐกิจไทยเนี่ยอาจจะโตแย่กว่าคาด ที่ระดับ 4% นะคะ ในปีนี้ก็กลับเข้ามาหนุนในส่วนของ ตลาดหุ้นอีกครั้งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่า ในส่วนของแรงดูด การลงทุนจากต่างชาติเนี่ยอาจจะยังไม่มีให้เห็นนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเองเนี่ยนักลงทุนต่างชาติก็ขายสุทธิออกมาทั้ง 3 ตลาดทั้งในฝั่งของหุ้นฟิวเจอร์แล้วก็ในส่วนของตลาดตราสารหนี้นะคะ ในส่วนของฟิวเจอร์ขายออกมาอีก 1,840 สัญญานะคะ ในฝั่งของตลาดหุ้นประมาณ 1,800 กว่าล้าน แล้วก็ในตลาดบอนด์ประมาณ 1,540 กว่าล้านบาทนะคะ ขณะที่ในส่วนปัจจัยภายนอกเองเนี่ยจะยังคงสร้างความผันผวนให้กับตลาดอยู่นะคะ ในเรื่องของความกังวลต่อการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะคะ ก่อนที่จะมีการประชุม FOMC ในสัปดาห์หน้า ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่รายงานออกมาในช่วงนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นที่จับตาของตลาดอยู่นะคะ คืนนี้ก็จะมีเรื่องของตัวเลขการค้าระหว่างประเทศแล้วก็ในส่วนของตัวเลขค้าปลีกนะคะ คาดการณ์เนี่ยออกมาค่อนข้างสดใสนะคะ ก็น่า มองว่าน่าจะยิ่งเพิ่มแรงกดดันในเรื่องของ ความกังวลเกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูในส่วนของ basis ระหว่าง S50 S15 แล้วก็ SET50 เนี่ยยังปิดกว้างกว่าลบ 11.24 จุดนะคะ ก็ยังเปิด room ในการขยับขึ้นของตัวฟิวเจอร์มากกว่าในส่วนของ spot หรือว่า SET50 นะคะ สั้นๆมีลุ้นในทางฟื้นตัวขึ้นทดสอบแบบ 1,010 ถึง 1,015 จุดนะคะ ในส่วนของ S50 S15 แต่ว่าระหว่างวันก็ยังมีความผันผวนอยู่นะคะ การย่อตัวระหว่างวันมองว่ายังจำกัด แนะนำสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ หลังจากที่ปิดตัดขาดทุนสถานะ short S50 S15 ไปเมื่อวานในช่วงบ่ายนะคะ วันนี้กลับมาเปิด long ที่ 1,002 จุดนะคะ เป้าหมายทำกำไร 1,010 จุดแต่ขาดทุนเมื่อเหลือระดับ 1,009 จุด ส่วน Single Stock Future นะคะ ก็ แนะนำลงทุนในส่วนของฟิวเจอร์ที่อ้างอิง หุ้นสิรินะคะสิริ S15X นะคะ เมื่อวานในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคก็ดีดตัวขึ้นมาทดสอบแนวรับกรอบคู่ขนานด้านล่างของแนวโน้มขาขึ้นนะคะ Modified Stochastic ให้ค่าสัญญาณบวก แล้วก็เลี้ยงตัวอยู่บนเส้น 50 ได้นะคะ ก็มองแนวโน้มไปทางฟื้นตัวนะคะ ราคาปิดบวกขึ้นมา 0.01 นะคะ เมื่อวานนี้สำหรับราคาช่วงอย่างที่ระดับ 1.96 ถ้ามองในแง่พื้นฐานนะคะ ก็ยังมองว่าในส่วนของสิริเนี่ยมีแนวโน้มการดำเนินงานที่ดีขึ้นนะคะ คาดว่าปีนี้จะฟื้นตัวกำไรปกติจะเติบโต 29% แล้วก็ในส่วนของ Dividend Yield ค่อนข้างสูงนะคะ ปี 58 4.1% นอกจากนี้เนี่ยในช่วงสั้นยังรับอานิสงส์ในเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยของกนง.ลง 0.25% นะคะ แนะนำเข้าเปิดรอซีรีส์ S15X ที่ ATO นะคะ เป้าหมายทำกำไร 2.03 แล้วก็ตัดขาดทุนเมื่อหลุด 1.93 บาทค่ะ ปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ